เอ้ย มาแล้วว่ะ Come on เอ้ย เอ้ย เอาว่ะ เจ๋งเจ๋งเอ้ย ชอบ เฮ้ย โอ้ย โอ้ย เอ้ย ทุกคนสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พลนะฮะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Friday Night Funkin' กันนะครับสำหรับ mod อันนี้นะฮะเป็นโปรเจกต์ที่ทุกคนจับตามองเรียกว่าไม่ใช่แค่ในประเทศไทยนะฮะแต่ว่าพี่บอกเลยว่าเป็นระดับโลกเลยนะฮะที่เขาจับตามองอันนี้นะฮะเนื่องจากว่ากลุ่มผู้พัฒนาเนี่ยเป็นกลุ่มเทพเลยนะฮะนอกจากนั้นมีทีมคนไทยอยู่ในกลุ่มนี้ด้วยนะครับซึ่งอันนี้เขามีชื่อเรียกว่า Indie Cross Mod นะฮะเป็น mod ที่น้องๆหลายๆคนเนี่ยบอกให้พี่เล่นมานานมากๆเลยนะเนื่องจากว่าเขาอ่ะได้ออกตัว demo มาสักพักละแต่ว่าต้องบอกก่อนนะครับว่าที่เขาออกมาตอนนั้นเนี่ยเขาแบ่งให้แค่กลุ่มสตรีมเมอร์ที่พวกเขารู้จักกันเองเล่นกันเองนะครับแต่ว่าตอนนี้เขาได้ปล่อยออกมาที่ให้สาธารณะเล่นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่ก็จะรีบมาเล่นให้ทุกคนดูเลยนะฮะมาเหมือนเดิมนะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่นะฮะแล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดอัปเดตต่อๆไปนะครับกดกระดิ่งกันด้วยนะมาถ้าเราพร้อมแล้วเราลุยกันเลยครับผม let's go เอ้ยหน้านี้ก็ทำได้ดีมากๆเลยนะอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปที่ Free Play กันเลยนะฮะซึ่งเราอยู่ใน Story Song กันได้เลยนะครับไปไปดูกัน มี Snake Eyes Sensational แล้วก็ Last Real เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไล่ตั้งแต่อันแรกไปเลยนะครับ Snake Eye ก่อนเลย เราสู้กับ Cuphead กันก่อนนะฮะ
A brawl is surely brewing.
เอ้ยทำดี เออมา เอาว่ะ เอ้ย ตอนกดลูกศรก็ทำได้เจ๋งดีนะ เอ้ยด้านขวาบนมันคืออะไรอ่ะ อันนี้ยังไม่รู้นะแต่เดี๋ยวเล่นๆไปก่อน อ่า ท่าของ Cuphead เขาทำได้ดีนะฮะ เออเขาบอก จังหวะของลูกศรก็ทำได้ดีนะฮะชอบอยู่ เออ เอ้ยมาแล้วว่ะ Come on เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยเอาว่ะ Yeah ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง mod ที่แนะนำให้ทุกคนโหลดไปเล่นกันนะฮะ เป็น mod ดังมากเลย แล้วก็สนุกดีนะ นี่ขนาดแค่ตัว demo นะเนี่ย เออ เอาว่ะ สุดติ่ง Snake Eyes ระดับ Hard นะฮะ มา เราก็ผ่านไปที่เรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ตัวต่อไปกันเลย Sensational <laughs> กลายเป็น Sensational ว่ะ เอาว่ะ ระดับ Hard นะฮะ ลุย ตื่นเต้นตื่นเต้น งืบมาแล้วนะ ดูดิ ทำสวยนะ เอาจริงๆ ดูตัวแซน เออ มาว่ะ เอ้ย เพลงเพราะ เออ เฮ้ย หลบ เอาว่ะ เอ้ yeah mechanic ทำดีนะสำหรับเพลงแซนใช้ได้ใช้ได้ เพลงเพราะด้วย เออ เอ้ย เอาว่ะ ฟังเพลินมากเพลงนี้ เอ้ย เอ้ย เอาว่ะ เจ๋งเจ๋งเอ้ย ชอบ เฮ้ย อันนี้แบบตามความ make sense นะ เราต้องกดปุ่มสีทองใช่ไหม เอาว่ะ จริงด้วย แล้วเราห้ามกดสีน้ำเงินแน่ๆ เออ เอาว่ะ เพลงนี่อย่างมัน เออ วู้ อือหือ เอ้ยเอาว่ะ <laughs> เอ้ยอย่างชอบเจ๋งสุดๆเอาว่ะ อย่างมันเลยนะเอ้ยพี่ชอบอันนี้มากเลยมาถ้าเราพร้อมแล้วงั้นเดี๋ยวเราไปต่ออันที่อันสุดท้ายกันเลยนะครับนั่นก็คือ Last Real เอาว่ะเรามาสู้กับ Bendy นะฮะเพลงนี้เราไปดูกันระดับ hard นะครับไป ทำอย่างเจ๋ง มา
Three, two, one, go!
เอ้ยมาแล้วสมกับที่เป็น Bendy เลยนะทำดีมากดูฉากดิ What เอ้ยดันเลือดเราด้วยนะตัวนี้ เอาว่ะเข้ามา เออ What มีลูกศรหมึกด้วยนะโอ้ยพอกดแล้วจอดำ <laughs> เมื่อกี้อยากรู้นะเป็นยังไงเลยลองกดดู เอ้ยเข้าใจทำ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะว่าถ้าเกิดกดเยอะๆแล้วมันจะเป็นยังไงนะฮะ อันนี้พี่จะพยายามหลบไปก่อนนะ เฮ้ยแต่โหดโหดใช้ได้ใช้ได้ ดูดิความโหดของเขา ผสมมาโหดอยู่นะ เออ มาเลย
Bendy จัดมา ขอหนักๆ
แต่เพลงแบบ rock and roll สุดๆเลยนะชอบชอบชอบ ตึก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 อ่ะ here we go come on วู้ เอ้ยได้ได้ได้ชอบชอบชอบอันนี้ เออ เอ้ยเอ้ยเอ้ยท่าเจ๋ง เอ้ย ตกใจ <laughs> ไอ้บ้าเอ้ย เออ เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ เอาว่ะ วู้ เฮ้ยชอบมากมอดนี้ เออมาดิครับ โอ้โอ้ ตกใจกดโน้ตสีดำไปเลย เอาว่ะ แต่เขาทำได้ดีนะฮะทั้งเสียง jump scare แล้วก็ตัว Bendy มา jump scare ที่หน้าจอนะตกใจใช้ได้นะแต่ไม่ตกใจจนเกินไปนะ เออมันดี เอาว่ะ แอบ ชอบฉากนะ การเล่นแสงสีอะไรสุดยอด เอ้ยมีต่อว่ะ นึกว่าจบแล้วนะไม่จบง่ายๆ Bendy บอก
ข้าจะขยี้แกให้แหลกคือ boyfriend มา
เข้ามา โอ้ ตกใจแก เออ เอาว่ะ จัดมา เย้ โอ้ อือหือ มันใกล้กับลูกศรเกินไปอะสีดำ เฮ้ย เอาอ่ะ โอ้โห รอดมาได้นะ อย่างแจม เออ ถ้าจบแล้วเดี๋ยวที่ท้ายคลิปเดี๋ยวพี่จะใส่ฉากตายให้ครบทุกแบบให้ดูนะฮะ มา ถ้าเราพร้อมแล้วเราไปดูฉากตายกันเลยดีกว่า เริ่มจาก Cuphead นะฮะ ไป เออ Cuphead มาแล้วนะ ไปดูฉากตายกัน มา เอ้ย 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 เจ๋งเจ๋งเจ๋งเอ้ย ชอบ มีแบบวิ่งเป็นเส้นชัยด้วยนะ บอกว่าแบบเราไปถึงแค่ไหนไง เหมือนแบบเกม Cuphead จริงๆอ่ะ เอาว่ะ เอ้ย ทำได้ดีมากเลยนะ มา เดี๋ยวเราลองกด retry ดูนะว่าเป็นยังไง อ๋อ ก็จะเป็นแบบย้อนกลับธรรมดานะฮะ มางั้นเดี๋ยวเราไปดูที่ตัวต่อไปกันเลยนะครับ ตัวต่อไปที่จะพาไปดูก็คือตัวแซนนั่นแหละ มา ตอนตายปกติของแซนเป็นยังไงนะฮะ ไปดูกัน แต่ยังไงพี่ก็ชอบเพลงแซนนะ น่ารักดี ทำดี เอ้ย ตอนพลาดเป็นอย่างนี้ด้วย เอ้ย ยังไม่ตาย <laughs> เอามา ตาย เอื้อ หัวใจแตกสลาย อารมณ์แบบเกม Undertale เลยเนอะ เออ ทำดีนะฮะ เกมโอเวอร์ด้วย แหม งั้นเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันเลยนะครับ นั่นก็คือเจ้า Bendy ไปดูกัน อ่ะ เวลาตายตอนเจอ Bendy เป็นยังไง ดูกันดีกว่า มาเลยเอ้ย อย่างกับชิกกี้นะ ตรงเมื่อกี้ <laughs> อ่า โอ้โห เอ้ย ขนลุกนะ เสียงมันทำให้ขนลุกเลยอะ สุดยอด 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 เดี๋ยวอันนี้ เดี๋ยวแถมกดหมึกดำๆเยอะๆดูนะ เป็นยังไง
Three, two, one, go!
เดี๋ยวจะลองแบบกดหมึกดำๆรัวๆเลย พี่อยากรู้เหมือนกันว่ามันเป็นยังไง โอ้ย เอ้ย เอ้ย เอาว่ะ โอ้ย มองไม่เห็น <laughs> คือเราจะจอดำจนเราตาบอดไปเลยนะครับ เอาว่ะ เออเออเออ ทำได้ดีมากๆเลยนะ แหม ก็น่าจะหมดแล้วนะสำหรับอันนี้ เอาละครับ ก็ถือว่าจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับ Mod วี เอส กับ Indie Cross Mod นะฮะ เอาว่ะ ถือว่าทำได้ดีมากๆเลยนะ นี่เป็นแค่เพียงแค่ตัว demo เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นรอติดตามตัวต่อไปกันได้เลยนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง mod ที่ทั่วผู้คนทั่วโลกจับตาแล้วก็รอคอยกันนะครับ มาอันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะฮะ อย่าลืมให้กำลังใจพี่ด้วยการกดไลค์กับคลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดอัปเดตต่อๆไปนะฮะ เอาล่ะครับสำหรับ mod นี้น้องๆชอบเพลงไหน แล้วก็ชอบตัวละครไหนมากที่สุด อย่าลืมแชร์ไปที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้พี่พลขอลาไปก่อนครับ แล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเจอที่คลิปหน้าครับผม ดูแลสุขภาพกันด้วยนะ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย